ขึ้นละฮัลโหล โทษทีที่ช่วงนี้ไม่มีคลิปไม่มีไลฟ์เลยนะ ก็ งานยุ่งมาก นะครับ อย่างวันนี้ก็มาส่งแมวนะสามตัวนะครับ ส่งลูกแมวแล้วก็ เลย ไม่ทำอะไรเลย ก็ตอนนี้ก็อยู่ในรถถ่ายจากมือถือเลยอ่ะกล้องมันอาจจะโง่ๆหน่อยนะ อาจจะเบอร์ๆไม่ชัดอะไรนิดนึงอ่ะ ก็คือ ตามนั้นแหละนะครับ ก็ต้องขอโทษ member ทุกท่านด้วยนะครับ member ที่เป็น โดยเฉพาะ member ที่เป็นแบบ สิบเอกร้อยเอกอะไรเนี่ยร้อยห้าสิบ ห้าสิบบาทต่อเดือนอะไรต้องขอโทษทีที่ อ่าไม่มีคลิปมานะครับ แต่ว่าหลังจากส่งแมวรอบนี้แล้วก็จะเริ่มทำคลิปทยอยทำคลิปเรื่อยๆนะครับ เช่นคลิป Heart of Iron หรือว่าคลิปที่เป็น คลิปคลิปตัดอะ Heart of Iron หรือว่าเป็นไลฟ์ก็จะมีมาเรื่อยๆนะครับ จะเริ่มทยอยลงมาเหมือนเหมือนเดิมแล้วนะครับช่วงนี้มันก็จะยุ่งนิดนึงนะครับ เพราะว่าพาแมวไปฉีดวัคซีนบ้างอะไรบ้างจนวันเนี้ยคือพาแมวไปส่งที่บ้านแล้วนะครับ อืม อืม นั่นแหละ ก็ จะแค่มาบอกว่า มาอัปเดตให้ฟังว่าโทษทีที่ยุ่งนะครับ แล้วก็ จากนี้ก็ สบายแล้วนะครับ โอเค ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตาม แล้วก็ขอบคุณที่ อืม ไม่ทิ้งกันไปไหน ขอบคุณ member ที่ยังเป็น member กันอยู่นะ เออ ไม่ไม่ไม่ยกไม่มีใครยกเลิก member เลย ขอบคุณมากครับ ผ่านวันนี้ไปก็ทยอยลงแล้วแหละนะ โอเคนะครับ ขอบคุณมากแล้วก็ขอโทษด้วยนะครับ สวัสดีครับ นะ คนแรกนะครับที่เราจะพาไปส่งก็คือคนนี้ คนนี้ ชื่ออะไรครับ ไปส่งบ้านแล้ว Scottish Fold หูพับ ตาสองสีมันกล้องเบลอจังเลย กล้องไม่โฟกัสเลยนะครับ นี่ Scottish Fold ตาสองสีนะครับ พามาส่งมาบ้านใหม่นะครับ เริ่มดื้อแล้วแงบแงบตื่นแล้วดื้อโอเคโอเคโอเค โอเคโอเคครับโอเคอย่าอย่าจิ้มจออย่าจิ้มกล้อง โอเคนะ ไปนะหาคุณแม่ใหม่นะครับ บ๊ายบายจุ๊บหน่อย คนที่สองที่มาส่งนะครับ เชอเชอ วายดิ้นจังเลยอ่ะ นี่พ่อหนุ่มหูตั้ง Scottish Fold แหงหล่อๆ ไปแล้วนะเชื่อนะ ยึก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 ต่อไปนี้เจอกันในโซเชียลอย่างเดียว เดี๋ยว สักสามเดือนมาหาทีได้เปล่าหืสักสามเดือนเดี๋ยวมาหานะอีกสามเดือนนะรอหน่อยนะงำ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  อืมอืม อืมอืม เจอกัน มาแล้วคนที่สอง นี่คือคนที่สองที่เราจะไปส่งนะครับ น้องเตอร์ น้องเตอร์เตอร์น้องเตอร์เตอร์แมว เออ หล่อๆนะ หล่อๆนะ เจอกันครับ อืม อืม